ใครเวียนหัวและบ้านหมุนมาลองฟังคลิปนี้กันนะครับภาวะลุกขึ้นยืนหน้ามืดวิงเวียนบ้านหมุนเป็นภาวะที่เจอไม่น้อยเลยนะครับและเป็นภาวะที่หลายคนก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุ้นเคยและพูดปุ๊บทุกคนก็เข้าใจอ๋อถึงแม้จะไม่เคยเป็นนะครับภาวะเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยมีสาเหตุที่หลายๆคนคงจะเคยได้ยินว่าน้ำในหูไม่เท่ากันหรือหินในหูมันหลุดออกจากกันนะครับแน่นอนครับในช่องหูของเรามีระบบของการวัดความเอียงความตรงของร่างกายของเรานะครับซึ่งถ้าหากว่าระบบตัวนี้มันรวนไปก็จะทำให้รู้สึกว่ามันเกิดการโคลงเคลงนะครับอันนี้เนี่ยครับก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เจอบ่อยแต่หลายๆคนที่รักษาภาวะนี้แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นโดยส่วนตัวเองจากประสบการณ์มาพบว่าภาวะนี้มักจะสัมพันธ์กับฮอร์โมนบางตัวครับอย่างเช่นฮอร์โมนความเครียดครับซึ่งเวลาที่ฮอร์โมนตัวนี้มันลดลงทำให้ความดันมันวูบนะครับมันเกิดการสูบฉีดความดันไม่ได้เราเรียกว่า postural hypotension ก็คือว่าความดันมันลดลงเวลาที่เราปรับเปลี่ยนท่าภาวะนี้เนี่ยครับเป็นภาวะที่มักจะไม่ได้รับการวินิจฉัยหรือไม่ได้รับการรักษาใดๆนะครับซึ่งสามารถแก้ไขด้วยการปรับพฤติกรรมของเราในเรื่องของการลดความเครียดด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วหากคุณยังไม่แน่ใจว่าเป็นจากอะไรอาจจะต้องไปตรวจนะครับเพราะมันอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของอาการเนื้องอกในสมองซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญและรุนแรงมากกว่าหรือการที่มีเส้นเลือดในสมองมันตีบหรือมันแตกเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ